ชุมนุมเทวดา ภิกขุทั้งหลาย พวกเทวดาในโลกธาตุทั้งสิบประชุมกันมาก เพื่อทัศนาตถาคตและภิกขุสงฆ์ พวกเทวดาประมาณเท่านี้แหละ ได้ประชุมกัน เพื่อทัศนาพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งได้มีแล้วในอดีตกาล เหมือนที่ประชุมกันเพื่อทัศนาเราในบัดนี้ พวกเทวดาประมาณเท่านี้แหละ จักประชุมกันเพื่อทัศนาพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งจักมีในอนาคตกาล เหมือนที่ประชุมกันเพื่อทัศนาเราในบัดนี้ เราจักบอกนามพวกเทวดา เราจักระบุนามพวกเทวดา เราจักแสดงนามพวกเทวดา พวกเธอจงฟังเรื่องนั้น จงทำในใจให้ดี เราจักกล่าว ยักษ์เจ็ดพัน เป็นภูมิเทวดา อาศัยอยู่ในพระนครกบิลพัส ยักษ์หกพัน อยู่ที่เขาเหมวตา ยักษ์สามพัน อยู่ที่เขาสาตาคีรี ยักษ์เหล่านั้นรวมเป็นหนึ่งหมื่นหกพัน มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่า อันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ยักษ์ห้าร้อย อยู่ที่เขาเวสสามิตะ มีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ยักษ์ชื่อกุมพีระ อยู่ในพระนครราชคฤห์ เขาเวปุลละเป็นที่อยู่ของยักษ์นั้น ยักษ์แสนเศษ แวดล้อมยักษ์ชื่อกุมพีระนั้น ยักษ์ชื่อกุมพีระอยู่ในพระนครราชคฤห์ แม้นั้นก็ได้มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ท้าวทตรัฐะอยู่ด้านทิศบุรพา ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกคนทัน เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มีมาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ท้าววิรุณหก อยู่ด้านทิศทักษิณ ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกกุมพัน เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ท้าววิรูปักษ์อยู่ด้านทิศปัจจิม ปกครองทิศนั้น เป็นอธิบดีของพวกนาค เธอเป็นมหาราช มียศ แม้บุตรของเธอก็มาก มีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ท้าวกุเวระอยู่ด้านทิศอุดรปกครองทิศนั้นเป็นอธิบดีของพวกยักษ์ เธอเป็นมหาราชมียศ แม้บุตรของเธอก็มากมีนามว่าอินทะ มีกำลังมาก มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นยังทิศทั้งสี่โดยรอบให้รุ่งเรือง ได้ยืนอยู่แล้วในป่าเขตพระนครกบิลพัส พวกบ่าวของท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นมีมายาล่อลวงโอ้อวดเจ้าเล่ห์มาด้วยกันมีชื่อคือกุเตนทุหนึ่ง เวเตนทุหนึ่ง วิตูหนึ่ง วิตตะหนึ่ง จันทนะหนึ่ง กามเศรษฐะหนึ่ง กินนุมันทุหนึ่ง นิคันทุหนึ่ง และท้าวเทวราชทั้งหลายผู้มีนามว่าปนาทะหนึ่ง โอปมัญญะหนึ่ง เทพสารถีมีนามว่ามาตลิหนึ่ง จิตตเสนะผู้คนทันหนึ่งนโลราชะหนึ่งชโนสภะหนึ่ง ปัญจสิกขะหนึ่ง ติมพรูหนึ่ง สุริยวัชสาเทพธิดาหนึ่งมาทั้งนั้น ราชาและคนทันพวกนั้นและพวกอื่นกับเทวราชทั้งหลายยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ อันหนึ่งเหล่านาคที่อยู่ในสระชื่อนภสะบ้าง อยู่ในเมืองเวสาลีบ้างพร้อมด้วยนาคบริษัทเหล่าตัชกะ กัมพละนาคและอัสตรนาคก็มา นาคผู้อยู่ในท่าชื่อปายาคะกับญาติก็มา นาคผู้อยู่ในแม่น้ำยมุนาเกิดในสกุลทตรัฐะผู้มียศก็มา เอราวัณเทพบุตรผู้เป็นช้างใหญ่ แม้นั้นก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ปักสีทวิชาติผู้เป็นทิพย์มีในตาบริสุทธิ์ นำนาคราชไปได้โดยพลันนั้นมาโดยทางอากาศถึงท่ามกลางป่า ชื่อของปักสีนั้นว่าจิตสุบัน ในเวลานั้นนาคราชทั้งหลายไม่ได้มีความกลัว พระพุทธเจ้าได้ทรงกระทำให้ปลอดภัยจากครุฑ นาคกับครุฑเจรจากันด้วยวาจาอันไพเราะ กระทำพระพุทธเจ้าให้เป็นสรณะ พวกอสูรอาศัยสมุทรอยู่ อันท้าววชิรหันรบชนะแล้วเป็นพี่น้องของท้าววาสก มีฤทธิ์มียศ เหล่านี้คือพวกกาละกัญชอสูรมีกายใหญ่น่ากลัวก็มา พวกทานเวคสะอสูรก็มา เวปจิตติอสูร สุจิตติอสูร ปหาราทะอสูรและนมุจีพยามารก็มาด้วยกัน บุตรของพลิอสูรหนึ่งร้อยมีชื่อว่าไพโรธ ทั้งหมดผูกสอดเครื่องเสนาอันมีกำลังเข้าไปใกล้อสุรินทราหูแล้วกล่าวว่า ท่านผู้เจริญบัดนี้เป็นสมัยที่จะประชุมกันดังนี้แล้ว เข้าไปยังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ในเวลานั้นเทวดาทั้งหลายชื่ออาโปชื่อปฐวีชื่อเตโช ชื่อวายโยได้พากันมาแล้ว เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อวารุณะ ชื่อโสมะ ชื่อยัสสะก็มาด้วยกัน เทวดาผู้บังเกิดในหมู่เทวดาด้วยเมตตาและกรุณาฌานเป็นผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกันมีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ เทวดาชื่อเวนทูชื่อสหลีชื่ออัสมาชื่อยมะ ทั้งสองพวกก็มา เทวดาผู้อาศัยพระจันทร์กระทำพระจันทร์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา เทวดาผู้อาศัยพระอาทิตย์กระทำพระอาทิตย์ไว้ในเบื้องหน้าก็มา เทวดากระทำนักษัตรไว้ในเบื้องหน้าก็มา มันทพลาหกเทวดาก็มา แม้ท้าวสักกะปุรินททวาสวะซึ่งประเสริฐกว่าสุเทวดาทั้งหลายก็เสด็จมา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวกทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมี ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ อันหนึ่งเทวดาชื่อสหภูผู้รุ่งเรืองดุจเปลวไฟก็มา เทวดาชื่ออริ t กะ ชื่อโรชะ มีรัศมีดังสีดอกผักตบก็มา เทวดาชื่อวรุณะ ชื่อสหธรรม ชื่ออัจจุตะ ชื่ออเนชกะ ชื่อสุเลยะ ชื่อรุจิระก็มา เทวดาชื่อวาสวเนสีก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ เทวดาชื่อสมานะ ชื่อมหาสมานะ ชื่อมานุสะ ชื่อมานุสุตตมะ ชื่อขิทธาปทูสิกะก็มา เทวดาชื่อมโนปทูสิกะก็มา อันหนึ่งเทวดาชื่อหริ เทวดาชื่อโลหิตวาสี ชื่อปารคะ ชื่อมหาปารคะผู้มียศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์มีอานุภาพมีรัศมีมียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ เทวดาชื่อสุกกะ ชื่อกรุมหะ ชื่ออรุณะ ชื่อเวคณสะ ก็มาด้วยกัน เทวดาชื่อโอทาตะไคหะ ผู้เป็นหัวหน้าเทวดาชื่อวิจักขณะก็มา เทวดาชื่อสทามัตตะ ชื่อหาระคชะ และชื่อมิสกะผู้มียศก็มา ปชุนนะเทวบุตรซึ่งคำรามให้ฝนตกทั่วทิศก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดีมุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ เทวดาชื่อเขมิยะ เทวดาชั้นดุสิต เทวดาชั้นยามะ และเทวดาชื่อกัตถกะ มียศ เทวดาชื่อลัมพิตกะ ชื่อลามะเศรษฐะ ชื่อโชตินามะ ชื่ออาสา และเทวดาชั้นนิมมานรดีก็มา อันหนึ่ง เทวดาชั้นปรนิมมิตะก็มา หมู่เทวดาสิบเหล่านี้เป็นสิบพวก ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มีฤทธิ์ มีอานุภาพ มีรัศมี มียศ ยินดี มุ่งมายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ หมู่เทวดาหกสิบเหล่านี้ ทั้งหมดล้วนมีรัศมีต่างๆกัน มาแล้วโดยกำหนดชื่อ และเทวดาเหล่าอื่นผู้เช่นกัน มาพร้อมกันด้วยคิดว่า เราทั้งหลายจักเห็นพระนาค ผู้ปราศจากชาติ ไม่มีกิเลสดุจตะปู มีโอคะอันข้ามแล้ว ไม่มีอาสวะ ข้ามพ้นโอคะ ผู้ล่วงความยึดถือได้แล้ว ดุจพระจันทร์พ้นจากเมฆฉะนั้น สุพรหมและปรมัตตพรหม ซึ่งเป็นบุตรของพระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์ ก็มาด้วยสนังกุมารพรหมและติสสะพรหม แม้นั้นก็มายังป่าอันเป็นที่ประชุมของภิกขุ ท้าวมหาพรหมย่อมปกครองพรหมโลกพันหนึ่ง ท้าวมหาพรหมนั้นบังเกิดแล้วในพรหมโลก มีอานุภาพ มีกายใหญ่โต มียศก็มา พรหมสิบพวก ผู้เป็นอิสระในพวกพรหมพันหนึ่ง มีอำนาจเป็นไป เฉพาะองค์ละอย่างก็มา มหาพรหมชื่อหาริตะ อันบริวารแวดล้อมแล้ว มาในท่ามกลางพรหมเหล่านั้น เมื่อมารและเสนามาถึง พระศาสดาได้ตรัสกับพวกเทพพร้อมทั้งพวกพรหมทั้งหมด ผู้มุ่งมานั้นว่า ท่านจงดูความเขลาของมาร พญามารได้กล่าวว่า พวกท่านจงมาจับเทวดาเหล่านี้ผูกไว้ ความผูกด้วยราคะจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พวกท่านจงล้อมไว้โดยรอบ อย่าปล่อยใครๆไป พญามารบังคับเสนามารในที่ประชุมนั้นดังนี้แล้วเอาฝ่ามือตบแผ่นดินกระทำเสียงน่ากลัวเหมือนเมฆยังฝนให้ตกคำรามอยู่ พร้อมทั้งฟ้าแลบ เวลานั้นพญามารนั้นไม่อาจยังใครให้เป็นไปในอำนาจได้โกรธจัดกลับไปแล้ว พระศาสดาผู้มีพระจักษุทรงพิจารณาทราบเหตุนั้นทั้งหมด แต่นั้นจึงตรัสแก่สาวกผู้ยินดีในพระศาสนาว่า ภิกขุทั้งหลายมารและเสนามาแล้วพวกเธอจงรู้จักเขาไว้ ภิกขุเหล่านั้นสดับพระดำรัสสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ได้กระทำความเพียร พญามารและเสนามารหลีกไปจากภิกขุผู้ปราศจากราคะ ไม่ยังแม้ขนของท่านเหล่านั้นให้ไหว พญามารกล่าวสรรเสริญว่า พวกสาวกของพระองค์ทั้งหมดชนะสงครามแล้ว ล่วงความกลัวได้แล้ว มียศปรากฏในหมู่ชนบันเทิงอยู่กับด้วยพระอริยเจ้าผู้เกิดแล้วในพระศาสนาดังนี้แล